ขอมาสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อยู่กับช่องของเราช่องหยิบมาส่องนะครับอยู่กับผมชัยวัฒน์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มีพระ มานำเสนอมาให้สมาชิกและผู้ที่เข้ามา ชมได้ส่องได้เช่าหาบูชากันนะครับเผื่อถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนนะครับผม ช่องทางการติดต่อของเราก็เช่นเดิมเช่นเคยกันนะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า หก แปด สอง ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์นะครับก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเล็กๆของเรานะครับเปิดค่าการมองเห็นนะครับ วันนี้ก็หน้าพระมีไม่กี่องค์หรอกนะครับผม แต่ก็ นำมาให้ส่องนำมาให้ชมกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผม องค์แรกนะครับ จะเป็น เสือนะครับผมเสือไม้แกะเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่ไม่ทราบอาจารย์นะครับดูกันเอานะครับ ดูกันเอาพิจารณากันไปนะครับ ลายทั้งองค์นะครับเอ้ยไม่ใช่ลายครับ <laughs> รอยจานนะครับผมทั้งองค์เลยครับผมจานสวยๆนะครับ นี่ครับผมไม่ต้องลงกล้องก็มองเห็นนะครับรอยจาน มาชมเนื้อไม้กันหน่อยนะครับ จาดทั่วทั้งองค์เลยนะครับผม ส่วนจะเป็นไม้อะไรนั้นก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม พิจารณากันเอา ใต้ฐานน่าจะมีจานด้วยนะครับ มีรอยจานใต้ฐานด้วยนะครับ เสือไม้แกะครับผม รายการต่อไปเป็นพระรอดนะครับพระรอด สวยเนื้อดีเนื้อฉ่ำ น่ามองน่าส่องน่าค้นหานะครับ เนื้อดินเก่าๆช่ำๆนวลๆอย่างนี้ ปีลึกแน่นอนนะครับ รายการต่อไปเป็น นี่ครับผม ชินราชนะครับน่าจะเป็นชินราช วัดท่าสะอ้านปีหนึ่งห้านะครับผม ตามประวัติแล้ว หลวงปู่ทิมเคยไปสร้างวัดที่วัด นี้นะครับผมเมื่อปีหนึ่งห้า น่าจะเป็นพระของหลวงปู่ทิมหรือเปล่าที่ออกให้ เนื้อสวยทีเดียวครับ มวลสาร สวยงามครับ ออกไขนวล เทาๆ หลังยันห้า วัดท่าสะอ้านฉะเชิงเทรานะครับผม พระดีปีลึก หนึ่งห้านี่ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับผม พิมพ์ทรงน่าจะเป็นกลุ่วัดอินนะครับ จะเริ่มเห็นไขล เห็นคลาวไซขึ้นทะลุ ลักที่เคลือบขึ้นมานะครับผมนะครับผม จะเริ่มเป็น ทะลุขึ้นมาแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ลง พระรายการใหม่ๆนะครับผม รายการต่อไปนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพระแกะนะครับผมพระแกะสลักแกะขึ้นมาใหม่ครับ จากชิ้นจากชิ้นส่วน ของเนื้อพระ แต่ไม่ทราบไม่ทราบว่าเป็น แกะจากชิ้นส่วนของพระอะไรนะครับผมแต่เนื้อหาดีมาก นี่ เนื้อฉ่ำนวลดีมากนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อพระของอะไรนะครับผม สวยนะครับองค์นี้ รายการต่อไปนะครับผม นี่ครับ พิมพ์ทรงอย่างนี้ ต้อง พระผงสุพรรณนะครับ มีรอยกดรอย นิ้วมือด้วยนะครับผมด้านหลัง รายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวน นี่เป็นของหลวงปู่หนุนนะครับผมสกลนครนะครับ รู้สึกว่าจะออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับหลักร้อย ชอบองค์ไหนรักองค์ไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะครับรายการต่อไปนะครับ เป็นนางพญา เนื้อดิน พ่อกลวยหรือเปล่านะครับนี่ สวยงามนะครับผม รายการต่อไปเป็น ชินราช สองหน้านะครับเหนือชิน เป็นพระกรุนะครับ เป็นเนื้อชินเขียวนะครับ ขึ้นไข่แล้วครับ มีร่องรอยการระเบิด เป็นธรรมชาตินะครับผม รายการต่อไปนะครับเป็นพระเกจิ วัดอุดมไพรสนหลวงปู่เนนแก้วนะครับ เหรียญทำได้สวยนะครับผม รูปหนุมาน นี่เป็นรูปเสือนะครับ พร้อมด้วยยัน นี่ มีลงยันตรงพื้นของเหรียญด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แสดงความคิดเห็นได้ใต้โพสต์นะใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีกรอบนะครับ อี พี นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีแล้วพบกันใหม่นะครับ